สวัสดีครับผม มี เอฟ ซี ถามมาครับผม นี่คืนของพี่บ่าวบึงกาฬนะครับผมนะ คืนบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมอันนี้ก็ เอฟ ซี ถามมาเยอะว่าพี่ปักให้ดูหน่อยว่าปักยังไงครับผม แล้วก็วางยังไง เก็บยังไง วิธีเก็บยังไง แกะยังไง อันนี้คือยังไม่ได้แกะนะผมนะ คือคือทำมาแล้วครับผม เป็นคืนยี่สิบห้าหลัก เดี๋ยวจะมาสอนครับผม ว่าปักอย่างไร เก็บอย่างไร เวลาไอ้นี่มันยุ่งแล้วมันจะเก็บอย่างไรครับผม ตัวนี้สายใหญ่ครับผม นี่เส้นเชือกเส้นใหญ่หน่อย พันยากหน่อย อ่ะวิธีแกะครับผม ก็ง่ายๆครับผม นี่ จุดจุด จุดนี้นะผมนะ อันนี้คือมัดตายไว้ แกะครับผม แกะ สองเส้น มันมีสองเส้นครับผมนี่ ช้าๆครับผม ก็แกะออกครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม นี่ สองเส้นนะผมนะ อันนี้คือรังเก็บ แกะออกช้าๆผม นี่ด้านบน จับอย่างนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็กด กดออกนี่ครับผมบอกแล้ว แล้วห้ามปล่อยตรงนี้นะผมนะ ห้ามปล่อย แล้วก็ดึงออกครับผม นี่ เอ็นอยู่จะอยู่กับมือครับผมนี่ สายเอ็นจะอยู่กับมือ ห้ามปล่อย แล้วก็ห้ามจับข้างล่างครับผม ห้ามจับข้างล่างอย่างนี้ เพราะว่ามันจะยุ่งครับผม ต้องจับข้างบนอย่างนี้ครับผม ส่วนไอ้นี่ก็ นี่ครับผม เก็บไว้อย่างนี้ก่อน มา มาดูหลักแรก อันนี้เป็นห่วงทองเหลืองครับผม ตัว เอส นี่ครับผม นี่คือผิดนะผมนะ จับอย่างนี้ผิดเลย ถ้าหลุดมือเนี่ยยุ่งแล้วผม ต้องจับตรงนี้ครับผม นะ ก็หานี้ครับผม เส้นแรก จับเส้นแรกครับผม มันจะมีเชือกสองเส้นอย่างนี้ครับผม จับเส้นแรกออกมา อย่างนี้ครับผม นี่ นี่ครับผม พอเข้าใจนะผมนะ เอฟ ซี ถามมาก็เอาให้ดูครับผม วิธีปักครับผม มา มาดู เวลาก็นี่ครับผม ครับ ก็เปิดทางให้มันเข้าครับผมเนี่ย เปิดไว้อย่างนี้ครับผม ปักเป็นวงกลมครับผม วงกลม นี่ มันจะพรางตาหน่อยครับผม นี่มาดูใกล้ ก็ประมาณนี้ครับผม ทิ้งความห่าง ปักแนวนอนก็ได้ แนวตรงก็ได้ครับผม แต่จะให้ดีต้องเฉียงไว้อย่างนี้ครับผม เผื่อมันวิ่งมาก็ปะทะเลยครับผม ตรงนี้ติดเลย มาจะปักให้ดูครับผม อืม แล้วก็นี่ครับผมมาเรื่อยๆ อันนี้สามสิบหลักนะครับผมนะ อืม นี่ครับผมมาเรื่อยๆ ดูมือด้วยเอาข้างบนด้วย นี่นี่ ช้าๆกล้องช้าๆไม่ต้องรีบ นี่เวลาแกะครับผมนี่แกะง่ายๆครับผม มันจะมีเชือกยาวๆอย่างนี้ครับผม แกะมาอย่างนี้ครับผม แล้วก็ปักมาเรื่อยๆครับผมปักนี้มาเรื่อยครับ ถ้าจับทุกวันมันก็ชินนะผมนี่ มันเป็นวงกลมครับผมนะ แล้วก็อย่างนี้ครับผม เรื่อยๆปักมาเรื่อยๆครับผม ทิ้งห่างก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือหน้าไก่นะผมนะอยู่หน้าไก่ โอ้ย นี่มาเรื่อยครับผม มันจะสีพรางตาหน่อยครับผม มองเห็นยากหน่อย ช้าๆเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูครับผม นี่ แล้วก็นี่ นี่นะทิ้งห่างตรงนี้นะผมนะ ระยะถ้าเปิดกว้างๆไว้ก็ไม่ดีนะผมนะเปิดกว้างอย่างนี้ไม่ดี เพราะว่ามันจะไปได้ครับผมตรงนี้ ไก่มันจะวิ่งผ่านได้ก็ต้องไว้อย่างนี้ผม นี่แหละครับผม เพื่อหน่อย อาศัยตัวนี้ครับหลักอาศัยหลักข้างหน้าครับผม ยังไงก็โดนครับผมมาอย่างนี้ยังไงก็โดน ติดขาแน่นอน ก็นี่ครับผม สต็อปก่อนก็ได้ ครับ นี่ครับผม เวลาแกะครับผม เวลาเอาออกครับผมออกจากคืน ง่ายๆครับผมง่ายๆไม่ยากครับผม หลักสุดท้ายครับผม มันจะมีสายยาวๆที่ก็หาอะไรมัดไว้ครับผมอย่างนี้ผมนะหลักสุดท้ายก็มัดกับ ตอไม้หรืออะไรก็ได้ครับผมเผื่อ เวลามันกระชากไปจะได้อยู่ตรงนี้ครับผม มันจะได้ไม่ยกพวงไปเลย นี่นะผมนะ นี่ครับผมนะ คืนจะอยู่อย่างนี้ นี่ครับผม รอบไปตรงโน้นนะผม แล้วก็ ตรงนี้ทางเข้านะผมนะ นี่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมนะ มาดูตรงนี้ครับผม ไม่มีคืน คือโล่งคือปล่อยให้เข้าครับผม ถ้าไก่มันเดินมาแล้วมันปะทะครับผมมันเจอมันเห็นมองเห็นสิ่งนี้มันก็ วิ่งรอบรอบรอบแล้วก็เข้าจุดที่ ปล่อยไว้งี้ครับผมเนี่ยที่มันปล่อยไว้เนี่ย โล่งๆ ไก่ก็ปักตรงนี้ครับผม แล้วก็วนรอบเพื่อไม่ให้คืนโดนนะผมโดนไก่ตัวเอง โอเคครับผม นี่นะผมนะข้างหลัง ตรงนี้จะไม่มีคืนนะผมนะจะมีแค่วงกลมไว้ แล้วก็ปักไก่ไปตรงนี้ครับผมนะ ตรงนี้ก็โล่งหมดเลยก็ เปิดทางให้ไก่เข้าครับผม ไก่เข้าปะทะถ้าได้ตีแล้วยังไงก็ต้องโดนนะผม ถ้าปักวงกลม ไก่มันมองเห็นมันก็เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละครับผม บางทีก็เข้าช้าหน่อยถ้าเปิดให้มันเข้าเนี่ยยังไงก็ตีครับผมไก่ ยังไงก็เข้าครับผมนี่สวยๆครับผมนะ สอบถามได้ครับผมศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดเดี๋ยวจะเอาจะเก็บให้ดูครับผมทีนี้ จะเก็บให้ดู ถ้าเกิดว่าตอนมันโดนนะผมนะมันรูดไปอย่างนี้นะพี่น้องนะ นะพี่นะเนี่ยเดี๋ยว ต้องทำให้มันเป็นบ่วงเหมือนเดิมนะผมนะ นี่มันคือรูดแล้วเวลาเก็บ ต้องทำให้มันเป็นบ่วงไว้ เหมือนเดิมครับผม ทุกหลักครับผมย้ำทุกหลักครับผม ถ้าเก็บไปถ้าได้ติดแล้วก็ยกไปเป็นแผงนี่คือจบเลยครับผม ต้องเก็บตอนนั้นครับผมทำให้มันเป็นวงกลมอย่างนี้แล้วค่อยเก็บครับผมไปเก็บเริ่มหลักแรกก็ได้ครับผม ครับผมหลักแรกสีพางตานะผมนะสอบถามได้ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด คืนครับผม คลื่นบางทีเขาก็เรียกคลื่นครับผม อันนี้หลักแรกนะผมนะจับหลักแรก หาตัวนี้ครับผม เชือกสุดท้ายเส้น ที่ไม่ได้ผูกกับผูกไว้แล้วครับผมเชือกที่ผูกไว้ เส้นสุดท้ายนี่ก็เก็บหลักแรกแล้วผมนะวิธีเก็บก็ เหมือนเดิม เก็บอย่างนี้นะผมนะ นี่ก็จับ จับมาเหมือนเดิมครับผม ถ้ามันอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ห้ามเก็บหลักนี้นะผมนะ เนี่ยก็ต้องเก็บหลักที่ ผูกเชือกต่อกันไว้นะผม เหมือนเดิมเอาเก็บครับผมนี่ นี่ เก็บช้าๆให้ดูครับผมนะ เวลาใบไม้ติดก็ดึงครับผม ปลาไผ่เพราะว่าจะมีพวกเศษใบมงใบไม้ครับผม นี่ก็เก็บเรื่อยๆครับผมช้าๆเดี๋ยวเก็บช้าๆเก็บเร็วๆก็ได้นะถ้า ชำนาญแล้วก็ไม่ยากครับผม ห้ามปล่อยนะผมนะ นี่นะครับ ห้ามปล่อยจุดนี้เลยห้ามเก็บอย่างนี้ ห้ามเก็บอย่างนี้ครับผมห้าม ห้ามเก็บอย่างนี้ครับผม เพราะมันจะยุ่งครับผมต้องเก็บอย่างนี้ครับผม มือสอดเขาเลยครับผม นี่ นี่ครับผมเหมือนเดิม นี่ก็ดึงออกครับผมง่ายๆครับผม เก็บ นี่ นี่ก็เก็บเร็วๆครับผมเนี่ยถ้าชำนาญแล้วก็เก็บเร็วได้ครับผม นี่ นี่ครับผมแล้วก็ใบไม้ออกครับผม โอเคครับผมขึ้นมา ก็จะอยู่อย่างนี้นะผมนะ โอเค อากาศครึ้มๆครับผม แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นี่ครับผม แล้วก็ใส่รังเก็บครับผม นี่ครับผมอันนี้คือรังเก็บครับผม ก็จะสอดเข้าตรงนี้นะผมนะ นี่ สอดลงข้างล่างผมเก็บให้ให้หมดนี่ครับผมให้หมดเลย ปั๊บตรงนี้เลย แล้วกล่องนี้ครับผม นี่ เรียบร้อย อยู่ครับผม ก็เก็บแล้วก็มัดครับผม นี่ครับผม แล้วก็เชือกสองเส้นนี้ก็มัดรอบเลยครับผมนะมัดรอบเก็บเหมือนเดิมครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม